แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาท กาดไม่ตกนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ กลับเข้าสู่ภาวะปกติทำงานลุยๆค่ะพี่น้องนะอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะนะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นั้น เราก็จะต้องมีสติก่อนนะคะอ่านิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะอ่าพอเรามีสติปัญญาก็จะเกิดนะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ พี่น้องค่ะนะ เอาเป็นแบบนี้กันค่ะอ่าการทำนายดวงเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะ แล้วก็นำเรื่องราวดีๆ ที่ไพ่เขาชี้แนวทางนั้นไปปรับใช้ แค่นี้ป้าหมอก็ชื่นใจแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้องคะขอกำลังใจกันหน่อยเด้อเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยหนึ่งเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะพี่น้องนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วย <laughs> ว่าอย่างนั้นค่ะ โอเค วันนี้มาทำนายดวงกันค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นั้น
น้องวันอาทิตย์นะคะ
ไพ่ ปรากฏว่าขึ้นสามใบนะคะ ก็จะมีหนึ่งถ้วยอัศวิน มีหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ราชาไม้เท้า แล้วก็เดอะฟูลนะคะสำหรับสามใบนี้ ทำนายโดยรวมนะคะพี่น้องค่ะนะ พี่น้องวันอาทิตย์ก็เริ่มดีจริงๆด้วยนะคะอ่าก่อนหน้านี้ก็โชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะคะ โชคดีในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า ลาภปากนะมีการเลี้ยง มีการเลี้ยงส่ง มีอะไรที่เป็นอุดมสมบูรณ์ หรือไม่บางท่านก็อาจจะทำบุญให้ทานนะคะ ถือศีลกินเจได้ด้วยนะคะสำหรับไพ่หนึ่งถ้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีละค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้การงานไม่มีปัญหานะคะ พี่น้องคะเนาะการงานไม่มีปัญหา และมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะอ่าอย่างอย่างที่สบายใจว่าอย่างนั้นเนาะ The Fool นี่อย่างสบายใจแล้วก็คิดเขาเรียกว่าคิดบวกอ่าพี่น้องวันอาทิตย์คิดบวกขึ้นแล้วนะคะ พี่น้องคะนะ พี่น้องวันอาทิตย์คิดบวก <laughs> นะคะ เป็นกลอนเลยนี่ถือว่าถือว่าดีเยี่ยมในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้ก็จะสำเร็จกิจนะคะไพ่ทักเรื่องอะไร The Lover ทราบไพ่ทักนั้นก็เป็นการดีนะคะ ก็ยังมีเอ่อเขาเรียกว่าบริวารให้การสนับสนุนช่วยเหลือโดยเฉพาะคนรักนะคะ ลูกๆหลานๆถ้ามีอย่างนี้เลยนะคะ พี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นในพี่น้องวันอาทิตย์ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรในวันพรุ่งนี้นะมาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์และมีเลขหกนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์และก็มีเลขหกนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะต่อไปมาดูพี่น้องสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นสามใบนะคะ
นะคะ สำหรับ
ก็คือมีสองถ้วย มีหกไม้เท้า มีราชินีถ้วย นะคะสำหรับสามใบทำนายโดยรวมบอกว่า ในส่วนของพี่น้องวันจันทร์ก็เริ่มดีขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ใครรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้ข่าวดีใครรอที่จะ โดน สมัครงานเอาไว้ และรอข่าวในเรื่องของการงานก็จะมีคนส่งข่าวเข้ามาให้สำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันค่ะในวันพรุ่งนี้นะสำหรับเรื่องการงานโอเคใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะในวันพรุ่งนี้นะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะโชคดีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในวันพรุ่งนี้เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าดีทั้ง การงานนะคะทั้งเรื่องของกิจการได้เลยค่ะในวันพรุ่งนี้และก็ไพ่ทักเรื่องของว่า ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ก็อาจจะไม่ได้อยู่กับที่เหมือนกันนะคะพี่น้องนะอาจจะเดินทางไปโน่นไปนี่ออกเดินทางเพื่อหาลูกค้าติดต่อเจรจานะคะแล้วก็มองโลกในแง่ดีเหมือนกันนะสำหรับ The Fool สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะเรื่องของการเงินค่ะยังไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้เงินเกิน ขนาด <laughs> ไม่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะไม่งั้นเราก็จะช็อตเงินค่ะพี่น้องโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะคะมีเลขสองมีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารนะคะมีเด็กถือถ้วยมี The Hermit มีห้าไม้เท้านะคะสำหรับสามใบทำนายโดยรวมบอกว่าพี่น้องวันอังคารก็รู้สึกว่าทำอะไรนั้นเนี่ยก็รู้สึกปล่อยวางมากยิ่งขึ้นนะคะและก็ไม่ยึดติดอะไรนะคะอารมณ์เหมือนเด็กๆนะคะโชคดีในเรื่องคนรักแน่ โชคดีในเรื่องของบุตรบริวารให้การช่วยเหลือนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าการทำงานก็เรียบง่ายนะคะอย่างเป็นสมถะสมดุลนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในกรณีที่มีพี่น้องนะคะ ไปทำงานในที่ใหม่ ก็ห้าไม้เท้านั้นเนี่ยก็บอกว่าให้พี่น้องนั้นศึกษาระบบงานให้ดีมีความรู้สึกว่าขัดแย้งกันกับบริวารในที่ทำงานเรื่องของระบบงานไม่ลงตัวหรือไม่ก็งานเยอะๆเยอะนะคะที่เราจะต้องเคลียร์และมันก็จะสิ้นเดือนแล้วด้วยนะคะพี่น้องวัน วันอังคารนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะแก้ไขได้จัดการได้นะคะสำหรับเรื่องของการงานส่วน ไพ่ยิปซีทักนะคะชัดเม้นพี่น้องวันอังคารถึงเวลาหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยคลี่คลายนะคะปัญหาอุปสรรคโดนจัดการและตัดสินในวันพรุ่งนี้ว่าจบในบางเรื่องแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ สำหรับพี่น้องวันอังคารบางท่านก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของอการทำบุญให้ทานนะคะการปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ ศึกษาได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะพี่น้องวันอังคารมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขห้ามีเลขสองนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขห้าและก็มีเลขสองนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ
วันพุธ
ต่อไปมาดู กลางวันบ้างนะคะสำหรับพุธกลางวันนั้นมีห้าดาบมี The Devil มี The Moon นะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ทักทายไม่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในเรื่องของบริวารก็แล้วแต่ค่ะทั้งสองสามเรื่องนี้มันจะเกี่ยวโยงกันนะคะทำนายโดยรวมให้ก็แล้วกันก่อนหน้านี้พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นค่อนข้างที่จะรับผิดรับชอบแทนผู้อื่นว่าอย่างนั้นเพราะว่าห้าดาบนะคะแล้วก็ภาระ รับดาบเอาไว้คนเดียว มีปัญหาอุปสรรค ก็มีความรู้สึกว่าเราเอ่อขอความช่วยเหลือใครไม่ค่อยได้ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องนะ แต่ว่าเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะแต่เราก็จะต้องพยายามแก้ไขมันค่ะนะและก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ Devil และก็ The Moon ขึ้นนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันฟังป้าหมอให้ดีนะสองเรื่องนี้ใครที่ เอ่อเขาเรียกว่านัดหมายกับใครเอาไว้เรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ ทำใจนะคะพี่น้องค่ะนะมีโอกาสที่จะไม่ได้ดั่งใจเรานะห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบนะคะพี่น้องค่ะนะ เพราะฉะนั้น คาดหวังอะไรไว้ในวันพรุ่งนี้เผื่อใจและถ้า ไม่ได้ดังที่คาดหวังเราจะต้องเตรียมแผน สองแผนสามเอาไว้เลยว่าเอ๊ะเราจะต้องทำแบบไหนอย่างไรในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวัน นะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการลงทุนลงหุ้นร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะการทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงในวันพรุ่งนี้การหาเงินที่มันไม่มันก็เรียกว่าเสี่ยงในการลงทุนอย่างนี้นะคะพี่น้องมันไม่ตอบโจทย์นะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเรานิ่งเอาไว้อีกสักหนึ่งวันรอโอกาสนะคะดีๆเข้ามา จังหวะดีๆเข้ามากว่านี้เนี่ยมันก็จะดีมากมายนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องเนื่องจากว่าเราตึงเครียดสะสมมาค่ะ อ่าไพ่ยิปซีทักไม่ดีเช่นเดียวกันนะคะมีชัตริกนะทักว่า เรามีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของกฎหมายนะคะพี่น้องค่ะนะ อ่าอย่างเช่นมีพันธะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างนี้นะคะมีหนี้สินแล้วก็ผิดสัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องค้ำหรือกู้ก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้เราก็จะต้องในลักษณะว่าจะต้องเคลียร์นะคะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วแต่สำหรับใครไม่มีปัญหานี้มาก่อน ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของข้อบทกฎหมายหรือมีการทำสัญญาในวันพรุ่งนี้ ก็อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีค่ะไม่งั้นเราก็จะได้รับรับผิดรับชอบเหมือนไพ่ตัวตนคือห้าดาบนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะแต่คิดว่าพี่น้องวันพุธกลางวันได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีเพราะว่าไพ่แห่งความยุติธรรมเกิดขึ้น มีทั้งนะคะเรื่องที่ควรระวังและมีทั้งเรื่องดีก็คือการเกิดการ balance หรือยุติธรรมนั่นเองสำหรับเรานะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขแปดและก็มีเลขหนึ่งนะคะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขแปดและก็มีเลขหนึ่งนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างมี
มาดูพี่
Empress มี The High Priestess นะคะมี อัศวินเหรียญนะคะสำหรับสามใบนั้นถือว่าดีค่ะพี่น้องวัน พุธกลางคืนก็ยังดีนะยังเป็นราชินีอยู่แต่ยังมีความวิตกกังวลในวันพรุ่งนี้ คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งเรื่องคือเรื่องของภาระค่าจ่ายที่จะเกิดขึ้นถ้าป้าหมอเดานะคะตามไพ่ที่ขึ้นก็คือเรื่องของ ทรัพย์สินการผ่อนค่างวดรถซ่อมรถ เรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องของรถสักอย่างหนึ่งนะคะ อย่างนี้มีความวิตกกังวลอยู่เว้ย ถึงเวลาที่เราจะต้องผ่อนค่างวดรถแล้วเราจะมีเงินเข้ามาหรือเปล่าอย่างไรนะคะหรือมีค่าจ่ายที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราหาทันไหมหรืออย่างไรในวันพรุ่งนี้ได้เงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืน เลิกวิตกกังวลค่ะนะคะถ้าสมมุติไม่ทันจริงๆก็ผ่อนผันผัดผ่อนไปได้นะอันนี้ยังมีคนช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินอยู่นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ อ่ะไพ่ทักดีมากมายนะคะ The Elephant นะคะพระสังฆราชนะยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางคืนอยู่นะคะและก็เราสามารถที่จะจัดการเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะด้วยความที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นนักวางแผนนะคะนิ่งขึ้นนะคะมีข้อมูลมากยิ่งขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็จะผิดพลาดน้อยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขห้านะคะมีเลขสามมีเลขสองมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขห้านะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องวันพฤ
ทราบนะคะ สิบไม้เท้าสิบถ้วยนะคะ สิบ ดาบเอ๊ะทำไมขึ้นสิบ สิบ สิบ <laughs> นะคะ ย้อนแย้งนะคะความหมายน่าจะเป็นในเรื่องของว่าเราเนี่ยมีภาระงานที่จะต้องเคลียร์มีเรื่องหนักๆมีเรื่องอะไรค้างๆอยู่และเราจะรีบทำให้ทันนะคะด่วนๆเร็วๆนะคะพี่น้องวันวันพฤหัสบดีงานหนักมากมายนะคะในวันพรุ่งนี้แต่ก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำคนเดียวไม่ทัน ต้องอาศัยบริวารละค่ะพี่น้องคะ อาศัยบริวารค่ะขึ้นสิบถ้วยนั้นคือบริวารทั้งหมดของพี่น้องวันพฤหัสบดีนะสามารถที่จะช่วยได้ในทุกเรื่องเพราะนั้นบอกเจรจาคุยขอความช่วยเหลือ ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงานโชว์ค่ะเรื่องงานโชว์อย่างเดียวแล้วก็เรื่องของภาระเรื่องของการเงินนะแต่คิดว่าเอารอดส่วนใบที่สามนั้นสิบดาบสิบดาบระมัดระวังเรื่องสุขภาพ ระมัดระวังเรื่องของการทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงนะคะโดยเฉพาะเดวิลขึ้นนะเป็นไพ่ทักมาไม่ดีคู่กับสิบดาบ ในวันพรุ่งนี้ถ้าพี่น้องวันพฤหัสบดีมีในลักษณะแผนการที่ลงทุนลงหุ้นนะคะเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันหรือทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยง หยุดได้จะดีค่ะพี่น้องคะไม่งั้นมันจะเสียหายเพราะว่าขึ้นสิบดาบนั้นก็คือคว่ำแถมถ้าเราเกิดความโลภขึ้นมานะคะอ่ามันก็จะมีแต่เสียไม่มีได้นะคะพี่น้องค่ะนะ คาดหวังอะไรเอาไว้ในวันพรุ่งนี้กับบริวารก็ให้เผื่อใจเช่นเดียวกันค่ะพี่น้องวัน พฤหัสบดีนะเนอะโอเคนะพูดครบนะคะสำหรับเรื่องต่างๆในวันพรุ่งนี้เขาเรียกว่านิ่งๆก่อนดีกว่านะคะในวันพรุ่งนี้ในทุกเรื่องนะทำงานของตัวเองนั้นให้ลุยๆไปข้างหน้าทำไม่รอดก็ ขอความช่วยเหลือนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะมีหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะอ่าขึ้นหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องค่ะนะค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์
มี
อ่า Emperor นะคะ มีราชาดาบและก็มีสองเหรียญ <laughs> ทำนายโดยรวมนะคะจริงๆเริ่มดีแล้วนะพี่น้องวันศุกร์เนาะฮะ ทำนายโดยรวมบอกว่าพี่น้องวันศุกร์ก็ ค่อนข้างที่จะในวันพรุ่งนี้ก็มีเรื่องหลายเรื่องที่จะต้องสะสางเหมือนกันนะนะคะพี่น้องค่ะนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะ ค่ะมีเงินเข้ามาแล้วยังเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องวันศุกร์นะทักเรื่องเดียวนะคะแล้วก็ทักในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ดังใจ อย่างเช่นในเรื่องของการเงินน่ะทำงานหนักรับผิดชอบหนักงานเยอะแต่ว่าการเงินได้น้อยอย่างนี้เออนะคะได้มาก็ไม่พอเพียงหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติไปก่อนตอนนี้ก็เราก็อย่าถึงเครียดนะคะอย่าถึงเครียดนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นแบบนี้ส่วนไพ่ทักดีมากมายก็คือ เอ็ม เพส พี่น้องวันศุกร์นั้นยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงนะยังให้การช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นให้เลิกในเรื่องของความวิตกกังวลลงแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะอ่ะก็ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขสองและมีเลขสามนะคะมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขสองและก็มีเลขสามนะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ
วันเสาร์บ้าง
ต่อไปมาดูพี่น้องสำหรับพี่น้องวันเสาร์มีห้าถ้วยมีสิบ เหรียญนะคะมีหนึ่งเหรียญนะคะแล้วก็ไพ่ทักดีมากมายคือ The World นะมาทำนายกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันเสาร์ดีจังนะในวันพรุ่งนี้ก่อนหน้านี้ก็โอ้ยมีเรื่องที่เครียดคิดย้อนหลังคิดโอ้ยวุ่นวายแล้วก็ปัญหาเก่าๆเข้ามาลุมล้อมแน่ว่าอย่างนั้นในวันพรุ่งนี้ตอบโจทย์หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะนะ เออปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ ใครที่ทำในเรื่องของกิจการเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สิน ในเรื่องของที่ดิน แปลงทรัพย์สินเป็นทุนในวันพรุ่งนี้สำเร็จค่ะแบบฟุกๆ <laughs> ก็คือหนึ่งเหรียญใครที่รอเงินอยู่ในวันพรุ่งนี้ ได้เงินนะคะ มีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะมีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของ มรดกอ้าวใครที่วางแผนหรือว่าใครที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องมรดกและยังคาราคาซังอยู่ ในวันพรุ่งนี้ มี ความหวังมีข้อมูลนะคะได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้น นะ และพี่น้องวันเสาร์ นะโชคดีมากมาย ความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันเสาร์นะคะโดยรวมในวันพรุ่งนี้ทุกเรื่องค่ะ โอเคนะคะไม่พูดมากเจ็บคอเพราะว่ามันดีหมด <laughs> นะโอเคแสดงความยินดีกับพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยลื่นไหลหมดเลยทุกเรื่องค่ะอ่าสบายใจได้เลยค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขสองนะคะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขสองค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรให้กับพี่น้องของป้าหมอทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาท กาดไม่ตกนะคะพี่น้องค่ะนะ สวัสดีค่ะ